จน4 โมงแลงนี่จังได้ออกมา
สิว่ามึงสิว่าสั่นเถอะหรอกว่า
เอาได้แล้ว
เออ
มุดน้ำก็ได้
เออบ่ได้กันติ
บ่ได้ลอตเตอรี่ก็สิมุดน้ำมุดดินเอาละ
โอ้ ยินแต่ว่าขายอันไม้แล้วนะมึงที่ว่าสั่นเถอะหรอกว่า โอ้
ปังแน่นอนละงวดเนี่ย
เออ
ปีใหม่
โอ้ แดงจึ่งขึ่งเลย
คิดว่าในใจ
เออ โอ้
ว่าเดี๋ยวเต็มร้อยแล้วล่ะงวด
เต็มร้อยเลยบ่
บ่ฮอดพันคือเพิ่นหรอก เอาเต็มร้อยพอ
เออ เอารอติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตัวใดสำหรับพ่ออนันต์เนาะ
เอาแค่เต็มร้อยพอไหว เอาแค่เต็มร้อยครับ
เอาแค่เต็มร้อยดิ
บ่เอาฮอดพันคือเพิ่น
ดิ
เออ
พันบาทนี่ขาดพุดคือกัน
โอ้ ฟันขาดพุดเลยบาทนี่
เออ
อ้าว เออ
บ่เอาขาดปัดเดียวขาดพุดดิ
เอาขาดพุด
โอ้
เรามีอะไรขาดปัด
ขาดพุดนี่บ่ทันมี
บ่ทันมีเด้
เออ
ผมเอาขาดพุดนะ
เออ
ครับผม
หาง หางหนึ่งสองหางก็พอแล้ว บ่ต้องเอาหลาย
เออ
เอาไปก็ไปแปลเอา คันความฝันก็ได้
เออ
ให้แปลเอา บ่แปลให้
เออ
โอ้ อันความฝันก็ได้แต่ว่าตัวเลขที่
เออ
ตัวเลขที่บอกเป็นตัวไปนี่ก็คือบ่ให้หลาย
เออ คือเว้าบ่ได้ที่ไปที่มา เออ แต่ว่าก็บอกเป็นตัวเลขไปเลย
บอกเป็นตัวไปโลด
เอาครับผม เอา สวัสดีครับพ่ออนันต์ครับ
เอา สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอา สวัสดีพ่ออนันต์ครับผมเนาะ มาตามแนวทางให้คือเก่า
เออ ตามแนวทางโค้งสุดท้ายก็ว่าได้เนาะ
อืม
ฝัน
บ่สุดท้ายหรอกเออ
ฮะ ห่างเทื่อมันมีอีก
ห่างเทื่อ
โอ้ ข้าเพิ่นมาย้ำอีกเด้อสเป
วันที่ 1 ก็รู้ดอก
โอ้ ครับผม เพราะมันเหลืออีกหลายมื้อ
บ่มาผมโทรบอกก็ได้
เออ ก็ได้
งวดนี้ จังๆ งวดนี้มันยาว
เออ
เออ เพราะว่า
โทรบอกก็ได้ มันมีเบอร์โทรอยู่
เพราะว่าปีใหม่ย่านมีเสียงออกเสียงเพลง
มันหลาย
ย่านม่วน
แม่น
มันคนกินคนเมาคน คนเที่ยวน่ะดิ
นั่นแหละ
แม่น
อันตรายเนาะ
แม่น มันอัน
มันอันตรายรถก็หลาย
เออ
ถ้าไม่สมควรเดินทางก็ไม่ต้องเดินทางเนาะ
ห่วย ตั้งแต่ผม คันผมกินสี่ห้ากึบแล้วยายยึดกุญแจรถด้วย
โอ้ เออ
บ่ต้องขี่ บ่ต้องขับ ย่างเอา อยากไปไสโลดดิ
เออ
แต่ย่างยังล้มหัวเข่าแตก
เออ
ศอกแตกอยู่แล้วว่ะ
เออ
บ่ต้องบายรถโลดแหละ
เออ
โอ้ย บ่ไปก็นอนโลดแหละ
มีคณะกรรมการควบคุมไว้อยู่
เออ
ได้รถเทียมคือหยัง
เอา เป็นจังไดฝันไปพ่อ ฝันอีกบ่ หรือว่าจังได อันมึงแหม
เออ
สามตัวแดงจึ่งขึ่งนี่แหม เป็นจังได
มันก็มาคล้ายๆกันนั่นน่ะ
โอ้
ว่างั้นก็อย่าง 357 ที่บอกไปก่อน 357
ตัวแดงจึ่งขึ่งนี่
ตัวแดงจึ่ง
โอ้ สาม
เอ้า คือว่าปู่เพิ่นไปเที่ยวเพิ่นไปแล้วบ่
บ่ทันไป
โอ้ ก็ถ้าบอกสุดท้ายอยู่นี่
บ่ทันไป
เออ เพิ่นบ่ทันไปอยู่ เพิ่นขึ้นมาหาบ่
บ่ทันขึ้นมาหา แต่ว่าหั่นฝันเกี่ยวกับเราอยู่
โอ้ ภูมินา ผีนา ปู่ดำ ภูมิ
เกี่ยวกับเราอยู่ เราบ่ทันขึ้นมา
แต่ว่าฝันเกี่ยวกับเราอยู่
ฝันเกี่ยวอยู่
เพิ่นว่าจังได๋ ฝันว่าจังได๋
เออ
มันแดงว่าติ
แต่มันแดง
โอ้
ตลาดมันแดง
ว่าเป็นหยังว่ามันไข่มดแดง
ตลาดมันแดง
เออ โอ้
แถวนี้เขาเจ้าจะไปหดเนาะ
ไปนี่เบิด เพราะว่าอันมันใกล้กว่า คันไปอำเภอเพียมันก็ไกล
เออ
ระยะทางมันก็ไกลกว่ากัน
มันก็
แต่ว่านี่มันลัดไปนี่เข้าไปทะลุบ้านแดงเลย
เอาออกจากก่อนไปเที่ยวเขาบ้านโนนน้ำแพงนี่ก็ยิ่งยาวเลย เที่ยวซ้ายปั๊บก็เข้าบ้านแดงปั๊บ
ครับ เอาบัดนี้ปู่เพิ่นว่าจังได๋
เว้าพื้นเลขงวดนี้นะ มันบ่หนีสามหนีสี่ รถไอ้เลขพี่เลขน้อง
เป็นจังได๋คือว่าจังซั่นบัดนี้
มันสิเป็นเลขพี่เลขน้อง สามกับสี่ สี่กับห้า
เออ
ไปจังซั่น แต่ว่า 5665 นี่ก็มีอยู่ ผมว่าผมบอกไปแล้วนะ 5665
เออ
นั่น
โอ้ อันตัวแดงจึ่งขึ่งก็คือ 357
เออ
357 น่ะ
เอา ปากกาไปเฮียเซ็นไปเนาะ
เฮียนำทาง
357 ตัวแดงจึ่งขึ่งกับ 68 เนาะพ่อเนาะ
เออ
แม่น
686 89 86 คือกับ 12 เออ เพิ่นกะ
มาที่ผมถือให้
อันนี้ฟ้าว เอาเว้าความฝัน
86
68 เว้าความฝันให้ฟังก่อน
มันบ่ได้ฝัน มันบ่ได้ฝันนั่นเกี่ยวกับเลข แต่ว่าฝันเกี่ยวกับว่า เรามาเล่นนำ มาเว้ากันธรรมดา คือยังเฮามาแวะกัน เว้ากัน
มาทักทายกัน
ทักทายซื่อๆ แต่เราก็บ่ทันได้ว่าจั่งใด
โอ้
เรายังบ่ทันได้ว่าสิบอกอันตัวนั้นตัวนี้อีกนะ แต่ว่าผมก็เลยว่า ปะ มันต้องมีอีกวันที่ 1 เด้อ คันเราสิมาบอกว่าซั่นเนาะ
โอ้
ต้องมีโค้งสุดท้ายอีก
ครับ
มอๆ อีกว่าเถาะ
ประมาณวันที่ 1
แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ทันได้ฟันธงคัก
บ่
แห่งว่าตัวที่แดงจึ่งขึ่งนี่ฟันธงไปแล้วบ่
ไม่ ผมไปหาอยู่บ้านแดงบ่มีหยังวะ มีแต่ใกล้เคียงผมบ่เอา
ใกล้เคียงบ่เอาเลย
บ่เอา ผมอยากได้ตรงๆ เลย
โอ้
ไปตลาดบ้านแดงหาเบิ่งเบิดแล้ว
รางวัลใกล้เคียงนี่บ่เอาเลย
บ่ มันได้หน่อย
โอ้ มันได้หน่อย
ต้องเอาเป๊ะๆ รางวัลที่ 1 เลยอะ
ไม่ เอา 30 เอา 3 เอา 6 ไปโลดแล้ว
เต้
ไผสิไปเอา 2
โอ้ เอา 6 ล้านไปเลย
ห่วย รางวัลที่ 1 มันก็เท่าไหร่แล้ว
6 ล้านแล้ว ใบหนึ่ง สั้นสองใบก็ 12 แล้วเนาะ อันนี้ 12 ล้านนี่ตั้งไว้แล้วว่านี่ เกณฑ์ในเกณฑ์ 12 ล้านนี่
ตั้งไว้แล้วเนาะ
เออ ตั้งไว้แล้วในเกณฑ์ 12 ล้านว่าซั่นครับ อยู่ซี่กับผมไปหาเนี่ยต้องได้
เรามาแวะทักทายซื่อๆ คือยังไปธุระแล้วมาแวะถามกัน
มาเอิ้นถามซื่อ
เอิ้นถามซื่อ พันได้ว่าจั่งใด ทั้งมา มาอยู่ เอาว่ามันไปเที่ยวแล้วปู่ว่าซั่น โอ้ บ่ทันไปว่าซั่น ย่าว่าบ่ทันให้ไปว่าซั่น
โอ้ ย่าบ่ทันให้ไป
ย่าบ่ทันให้ไป
บ่ได้มาถาม
กูก็เลยมาแวะเล่นนำมึงซื่อดอก แต่ว่าก็บ่มีหยังดอกว่าซั่นลาวว่า
เออ โอ้ เว้ากันเป็นจริง
บ่ทันมีหยังดอก เท่านั้น ลาวก็เว้าเท่านั้น ลาวก็ไปของลาว
ถามข่าว ถามข่าวซื่อ กินข้าวแลงกับหยังวะติ
บ่ถามฮอดปานนั้นนี่
ติ
มาแวะถาม
ว่าคนเฮาแม่เอิ้นกันยามมื้อแลงกันผ่านไปนี่ ยังกินแลงเนาะ
คันคนเฮาก็ถามบัดจังหนึ่ง แต่ว่า
คือจังว่าหั่นล่ะติ บ้านแดงติ
ว่าหั่นน่ะ บ้านแดง
เออ
จักมันหยังบ่บ้านแดง
เออ
ว่าไปหาซื้อลอตเตอรี่นั่นวะ
เออ
พี่น้องร่วมบ้าน เพิ่นก็นอนอยู่นี่ นอนอยู่หน้าใกล้ๆ กัน
โอ้
มีหยังก็เอิกอากเอิ้นใส่กันอยู่นี่แหละวะติ
ครับ
ก็แสดงว่าก็ยังย้ำคือเก่า
คือเก่า ตัวเก่าอยู่
ตอนนี้
คือเก่าอยู่
โอ้ ตัวเก่าไม่เปลี่ยนแปลง
แต่ว่าเลขมันสิแม่น
ฮะ
เลขพี่เลขน้อง งวดนี้
เอาพี่น้องมาเพิ่ม
3 กับ 4 4 กับ 5 ไปจังซั่นล่ะ สิมาจังซั่น
เอาคันพี่น้องนี่ 3 4
นั่นน่ะ
เออ
คันเลขผัวเมีย
34 กับ 37
ฮะ
นี่ 34 37
เอา 37 มันก็อยู่ในหั่นเลย
เออ มันก็อยู่ใน
34 37 นี่
เออ มันก็อยู่ในนี่แหละ 37 นี่
บ่เพิ่นเลขที่ผมมักดิ
เออ
34 พร้อม
34
34 เอาลงไป เลขพี่น้อง
เออ เลขพี่น้อง
34 37 มีแล้วพี่น้อง 37 375 357
เออ เลขพี่น้องกำลังเป็นบ่าวเด้อครับเด้อ เป็นบ่าวเป็นสาว 34 ติ
ครับ
เลขมักเนาะ
เลขผมมัก ผมหาบ่ได้ผมก็สิไปเอามุดน้ำ
โอ้
ครับ
ตัวดีติ
ตัวนี้นะ เพราะว่าเว้าสู่ยายฟัง ยายก็มักนำนะ
ตัวนี้
คันยายมักนี่มันแม่นโลดเด้
โอ้
ข้อยมัก 34 43 ในงวดนี้ว่าซั่น
เออ เลขหลุดปากมาติ
ลาวเว้า
โอ้
ยายเว้า
ลาวเว้าเองเลย
ลาวเว้าออกมาเอง
เออ
คันว่าตัวนี้ข้อยมักว่าซั่น
เออ
ลาวสิชวนรถไป
เออ
รถดิ
จวดเลยติ
ไปหาจวดรถดิ
<laughs>
ลาวไปทำบุญอยู่เด้มันมา
โอ้
โอ้
ลาวมาได้พากันลาวไปอยู่
เออ บ้านแดง
บ้านแดงคือ คันหลานมาเนี่ยบ่มีบ้านแดงก็สิไปบ้านดุง
เออ โอ้ ยาวเลย
ยาว
โอ้ แดงกับดุงมันอยู่ใกล้ๆ กัน
เพราะว่า โอ้ย มันบ่ใกล้แล้ว 30 กิโล
โอ้ โอ้ มันซื้อใกล้กัน
โอ้
เออ
คันหลานมาหามื้อนี้ก็สิไปวัด
น่ะ ก็คือจะไปหาล่าลอตเตอรี่อย่างเดียว
ไปหาซื้ออันนี้อย่างเดียว
โอ้
จังว่ารอยายมาจากทำบุญ
โ
อ้ เพิ่นไปทำบุญอยู่ติมื้อนี้ ครับ มื้ออื่นก็สิบ่ได้ไปอีกติ
ไส
ทำบุญแล้ว
ลาวก็สิไปเจน อัน ลาวมักเข้าวัดแท้เด้ แต่ว่าลาวหันไปนำผม
หน้าจอ
พาไปเฮ็ดหยังลาวก็ไป
พ่ออนันต์
แต่ว่าลาวอยากเข้าวัด วันศีล 8 15 ไป
โอ้ อยากไปเข้าวัดทางธรรมก็ดีตัว
ไป
เนาะ ใครก็ไปเข้าวงตัว
เออ
ว้าย
เออ เข้าวัดเนาะ
เออ
เข้าวงนี่บ่ ผมบ่เห็นดีนำเลย
นั่นใช่แล้วล่ะ นั่นมัน
คันคือเขาหยมไปแล้ว
เออ
ผมบ่นำพร้อม
เออ ตัวให้ตัวมันเลยเตี้ย
ไว้ตัวมัน
เออ หาอยู่หากินอย่างเงี้ยไปเข้าวัดเข้าวาก็ดีไปแล้วตัว
ไปวัดไปวาทำบุญทำศีลนี่ผมเห็นดีนำ
สนับสนุนและสรรเสริญมาดิ
เออ
เออ อนุโมทนาด้วยแม่นบ่
อันแนวกินสิเอาหยังไป
เออ
เฮ็ดแนวกินให้ผมก็เฮ็ด
โอ้
คันสิไปวัดเด้น่ะ
เออ
คันสิไปทางนั้นน่ะ เว้า
ฝาก
เสียงฮอดของเขาไปแล้วผม
สำหรับพ่ออนันต์ครับ
ไปแนวอื่นแล้ว